นี่คือขันทิเบตค่ะ และนี่คือ MALI TAROT แม่หมอพลังบวก มาส่งพลังงานที่ดีที่สุด ด้วยคลื่นเสียงของ ระฆังทิเบตที่ใช้ในการสวดมนต์ ช่วยขจัดปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดี ให้พ้นออกไปเป็นคลื่นที่ นำแต่พลังงานที่ดีที่สุดมอบให้กับทุกๆท่าน วันนี้แม่หมอมาทำคลิปของราศีตุล ราศีตุลค่ะ เป็นคลิปในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้ที่เกิดในวันที่ สิบสี่ ตุลาถึง สิบสี่ พฤศจิกา เป็นดวงแบบโดยรวมนะคะ เป็นดวงแบบโดยรวม อาจจะไม่ตรงกับทั้งหมด กับทุกท่านได้ หรือตรงทั้งหมดก็ได้นะคะ เพราะเป็นดวงแบบโดยรวมค่ะ อยากทราบว่าดวงของแต่ละท่านเป็นอย่างไรต้องเช็คดวงส่วนตัวถึงจะแม่นยำนะคะ แล้วก็อันนี้แม่หมอก็จะมาส่งพลังงานบวกให้กับ ราศีตุล เดี๋ยวขอเลือกไพ่ให้กับราศีตุลก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ พลังงานของราศีตุลสิบใบ สิบใบค่ะ พลังงานของราศีตุล เป็นเศรษฐี เป็นคนรวย King of Pentacles เป็นคนมั่งคนมีระดับเศรษฐีหรือมหาเศรษฐีเลยนะ Ten of Swords แต่รายจ่ายเยอะ สำหรับราศีตุลนะ ช่วงนี้รายจ่ายเยอะมากค่ะ แล้วก็มี Page of Cups Page of Cups เดี๋ยวเรามาดูไพ่ขยายเนาะว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง Two of Swords สองดาบ ไม่ทำก็ไม่ได้นะคะ ไม่จ่ายก็ไม่ได้ มา เดือนนี้สำหรับราศีตุลมีเหตุที่จะต้องใช้เงิน หลายๆเรื่อง เป็นเหตุจำเป็นทุกเรื่องเลยนะ เป็นเหตุจำเป็นทุกเรื่อง Ten of Pentacles สิบเหรียญ ถึงจะได้ มี ถึงจะมีค่าใช้จ่ายเยอะ แต่ว่าการเงินแล้วก็โชคลาภของราศีตุลก็ยังดีค่ะ ยังอุ่นหนาฝาคั่งยังปัง สี่ถ้วย สี่ถ้วย สี่ถ้วยราศีตุลในบางท่านที่มีหนี้สินเยอะๆอ่ะ จะเริ่มแบบ เคลียร์หนี้เคลียร์สิน จะเริ่มแบบค่อยๆแบบแก้ไขเริ่ม เริ่มเคลียร์ได้ทีละ step ทีละอย่างทีละอย่าง อืม เริ่มแบบ ลืมตาอ้าปากได้นะ ส่วนในท่านที่ร่ำรวยอยู่แล้ว มีการเงินมีโชคลาภที่ดีอยู่แล้ว ก็จะมีค่าใช้จ่ายแบบจำเป็นเข้ามาแบบที่ มันต้องจ่ายนะ ค่ะ บางทีเป็นของลูกหลานบุตรบริวาร เป็นเรื่องของการใช้จ่ายในธุรกิจกับบริวารกับ หุ้นส่วน อะไรก็ตามประมาณนี้ประมาณนี้คือเป็นเหตุจำเป็น หรือจำเป็นต้องจ่ายเพราะว่าจะต้องซ่อมรถซ่อมบ้าน สิบดาบบางทีไม่ใช่ความเจ็บป่วยการผ่าตัด บางทีเป็นเรื่องของ รถเสียซ่อมรถซ่อมบ้าน บ้านมีจุดที่จะต้องแก้ไข จะต้องซ่อมแซม จะต้องปรับเปลี่ยนปรับปรุง หรือจะต้องมีเกณฑ์ที่จะต้องซื้อของชิ้นใหญ่ แบบเหตุที่จะต้องแบบจำเป็นใช้ หรือเป็นของที่จำเป็นต้องใช้แล้วทีนี้ราคา ค่อนข้างที่จะสูงนิดนึง ราคาแพงนิดนึง อย่างบางคนทำงานนะคะ ยกตัวอย่างคนทำงาน จำเป็นต้องมีโน้ตบุ๊ก จำเป็นต้องมีโทรศัพท์ จำเป็นต้องมีอะไรล่ะ อุปกรณ์การทำงานอ่ะ ค่ะ ก็ต้องลงทุนในการทำงาน ประมาณนี้ค่ะ มีสองไม้ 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 ราศีตุล ช่วงนี้การงานคุณคึกคัก คือหลังจากนี้ในช่วงเดือนกรกฎาคมในช่วงปลายเดือน การค้าการขายของคุณคึกคัก หน้าที่การงานของคุณน่ะ มีความสำเร็จ ได้รับเงินพิเศษ ได้รับโบนัสพิเศษ เดินทางไกลแล้วมีโชคลาภ ช่วงนี้การเงินดี แล้วก็ มีมิตรรักแฟนเพลง หรือผู้ใต้บังคับบัญชานี่แหละ ขยันนะคะ กระตือรือร้นช่วยกันทำงาน ช่วยกันทำงาน งานสำเร็จงานลุล่วง รับทรัพย์รับโชคกัน เรียกว่ามีเพื่อนร่วมงาน มีคู่หูดี มีคู่หูดีช่วยกันทำมาหากิน Queen of Wands Queen of Wands สิ่งใดที่รออยู่ สิ่งใดที่รออยู่นะสำหรับราศีตุล ดีทั้งนั้นล่ะค่ะ จะได้ข่าวดีเข้ามา Page of Pentacles สิ่งใดที่รอคอยอยู่นะคะ ว่าผลมันจะเป็นยังไงหรือผลงานก็ตาม สิ่งที่รอคอยหรือว่างานนั้นๆที่เราเสนอไปแล้ว จะมีข่าวดีกลับมา จะมีการตอบรับที่ดีๆกลับมา อย่างน้อยๆในงานนั้นที่เราได้ เจรจาออกไปนะคะ เสนอออกไปนะคะ หรือว่าเป็นเอกสารสัญญาออกไป จะมีการตอบรับที่ดีๆกลับมา หรือว่าจะมีการ ร่วม ลงทุน มีการร่วมมือ มีการร่วมทำงานดีๆกลับมา ก็จะเป็นข่าวดีในเรื่องของการทำงาน ยิ่งเป็นนายตัวเองยิ่งดีสำหรับราศีตุลนะ ยิ่งเป็นนายตัวเอง เป็นคนที่มีโชควาสนามีโชคลาภดีตลอดเวลา เงินกับเงินมันติดกันอะ ของราศีตุลอะ บางท่านได้รับมาแล้วนะ หรือบางท่านเขากำลัง จะมอบให้ เป็นที่ดินได้ค่ะ เป็น เป็นหลักทรัพย์ เป็นมรดกได้ ตรงนี้สิบเหรียญเนี่ยบางทีมันเป็นเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่กำลังจะมอบทรัพย์สินให้ ผู้หลักผู้ใหญ่กำลังจะมอบ กำลังจะมอบโชคลาภให้ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ เอ่อ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้คุณ คบหาผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีประสบการณ์ที่มีความรู้ที่เป็นที่ปรึกษา จะช่วยเหลือราศีตุลเป็นอย่างดี ดวงมีผู้หลักผู้ใหญ่ค้ำจุน ดวงมีบุญ บุญที่ว่านี้ก็คือ ผู้ใหญ่รัก ผู้ใหญ่เมตตา มีกัลยาณมิตร มีคนสนับสนุนที่มีความเป็นผู้ใหญ่กว่า มีประสบการณ์มากกว่า สามารถ support ช่วยเหลือคุณได้ดีมากๆเลย นี่คือดวงชะตาของราศีตุล เป็นข่าวดีในช่วงของเดือนนี้ แล้วก็ ส่วนในเรื่องของการการเงินนะคะ ก็มันเป็นเหตุที่จำเป็นจริงๆ ก็เลยจะต้อง จับจ่ายหรือว่าจะต้อง ลงทุนหรือว่าจะต้อง ให้เงิน หรือว่าการมอบเงินหรือการทำอะไรสักอย่างที่เป็นเหตุจำเป็นแต่ก็เสียไปแล้วเดี๋ยวก็จะได้มาอีก เพราะว่า ดวงของราศีตุลยังเป็นดวงที่มีการเงินที่มั่งคั่ง โชคลาภเข้าหาโชคลาภไหลมาเทมา ดวงชะตายังดีอยู่ เรียกว่าการเงินยังเข้าข้างคุณ คนที่สนับสนุนก็ยัง เป็นฝ่ายคุณ คือจะทำอะไรตอนนี้ทุกอย่างเหตุการณ์ดีๆยังเป็นฝ่ายของราศีตุลเสมอ ส่วนราศีตุลที่ มีเรื่องของอุปสรรคในเรื่องของการเงิน อุปสรรคตรงนี้นี่หมายถึงว่า คนที่มีหนี้สินมากๆ มีหนี้สินเป็นโด อ่า ดินพอกหางหมู จะเริ่มคลี่คลาย จะเริ่มดี จะเริ่มขยับขยายดีขึ้น จะเริ่มมีการเงินการงานดีๆเข้ามา ทำให้รู้สึกสบายใจขึ้น รู้สึกเบาใจมากยิ่งขึ้น ค่ะ ทำให้ราศีตุลหลายๆท่านรู้สึกเบา หลังจากที่หนักมาหลายๆเรื่อง ในบางท่านที่ ที่แบบว่ามีหนี้สินมากๆอย่างนี้นะ จะเริ่มขยับขยาย จะเริ่มแบบดีขึ้น สบายใจ มันก็จะเป็นประสบการณ์อันหนึ่งที่ทำให้ราศีตุลต้อง ระมัดระวังในเรื่องของการมีหนี้สิน ระมัดระวังในเรื่องของการมี เขาเรียกว่า เวลามีเงินแล้วควรจะลงทุนให้มันถูกที่ถูกทาง หรืออย่าประมาทในเรื่องของการทำอะไรก็ตามที่จะทำให้เราเสี่ยง เสี่ยงที่จะหมดเงินได้ในอนาคต ควรที่จะ ระมัดระวัง ทุกย่างก้าวของชีวิต คือสติจะเป็น สิ่งที่ชี้นำทาง ให้กับ คนที่อยู่ในวัยที่กำลังก่อร่างสร้างตัวนะคะ สำหรับราศีตุลนะ หรือว่า สิบดาบ อีกทางหนึ่งก็คือการพนัน การพนันจะไม่เหมาะกับราศีตุล ดวงของคุณไม่เข้ากับการพนันนะราศีตุล ระมัดระวังเรื่องนี้ไม่มีจะดีที่สุด แล้วก็เรื่องของ ความรัก มาดูเรื่องของความรักกับ ชาวราศีตุลก่อน ความรักของชาวราศีตุลนะแม่หมอดู ยังไงยังไงก็น่าจะเป็นคนไกล ความรักที่ผ่านมาเนี่ย เจอทุกรสชาติ เจอแบบครบรส เจอแบบทุกแบบเลยจริงๆ ทั้ง เจอคนไม่จริงใจนะ เจอคนที่ อาจจะแบบว่า มี คนรักคู่ครองแล้ว เจอคนที่ไม่ได้โสด หรือเจอ เอ่อ คนที่ ไว้ใจไม่ได้ เจอคนที่เข้ามาแล้ว เขาเรียกว่าเป็นพิษอ่ะ เป็นพิษทั้ง ทั้ง กาย ทั้งวาจา ทั้ง สรุปก็คือเป็นสิบดาบ บางคนจบไม่สวยเนาะ ความรัก จบไปไม่ดี แต่ยังไงก็ต้องจบ มันถึงเวลา ความสัมพันธ์ที่ไม่ดีเนี่ย มันอาจจะทำให้เรายุ่งยากใจ ในการที่จะตัดจะจบ หรือว่าจะเลิกลา แต่มันก็ต้องทำ เพื่อ เพื่อเซฟตัวเอง เพื่อรักษาจิตใจ มันเป็น มันเป็นสี่ถ้วยอะค่ะ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามสำหรับความรักของราศีตุล ผิดหวังแล้วเริ่มต้นใหม่ได้ ผิดหวังแล้ว คบคนใหม่ คุยคนใหม่ ศึกษาดูใจคนใหม่ได้ เพราะว่า ถ้าเราจะยื้อจะฉุดคนที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิต มันจะเป็นการทำลายตัวของเราเอง ถ้าเขาออกไปจากชีวิตเราเนี่ย ควรจะขอบคุณเขาด้วยซ้ำ เราจะได้เดินต่อ เราจะได้ไปต่อ จะได้พบคนใหม่ที่นิสัยดีกว่า จิตใจดีกว่าเข้ามาในชีวิตได้ ดวงของราศีตุลในบางท่านมักจะเจอคู่ชีวิตช้านิดนึง จะได้แต่งงานช้านิดนึง ช้านิดนึง มักจะเจอความรักจากการเดินทางจากการทำงานได้ค่ะ สำหรับราศีตุลนะ มีสองไม้ การเดินทางการทำงาน มีโอกาสได้เจอคู่ครองคนรักที่ถูกใจ เจอแบบปิ๊งเลย เจอแบบใช่เลย เจอแล้วจะต้องมั่นหมายเลยนะ เจอแล้วจะต้องแบบรวบรัด เป็นเจ้าของต้องแบบรักษาคะแนนนะคะ ต้องรักษาให้ได้ ดวงชะตาจะได้เจอคนรักคู่ครองจากการเดินทางพบปะติดต่อนี่แหละ คนรักส่วนมากจะเป็นคนไกลนะสำหรับราศีตุล อืม เป็นคนไกล มีเกณฑ์ความสมหวังเพราะว่าสิบเหรียญ สิบเหรียญเนี่ยความรักมีเกณฑ์ความสมหวัง เจอคนดีๆเข้ามาในชีวิต นี่คือดวงความรักของราศีตุล บางท่านราศีตุลเนี่ยมัวแต่ทำงาน แล้วก็แต่งงานช้าก็มีนะ ในบางท่านนะ เพราะว่าเป็นคนขยัน ของานเป็นอันดับหนึ่ง ของเงินเป็นอันดับหนึ่ง คู่มาทีหลังก็ได้อะประมาณนั้นสไตล์ของราศีตุล หลายๆท่านจึงแต่งงานช้า แล้วก็เรื่องของสุขภาพ สุขภาพก็สิบดาบ ระวังป่วยกระทันหัน เรื่องของอาหารการกินด้วย ท้องเสียกระทันหัน หรือทานอาหารที่ปรุงไม่สะอาด แล้วก็ทานเข้าไปมีผลทำให้เจ็บป่วยกระทันหันได้ค่ะ แต่ว่าก็ไม่ถึงขั้นที่จะจะต้องล้มหมอนนอนเสื่อหนักๆ แต่มันเป็นการเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นแบบจับ อ่า ปัจจุบันทันด่วน เป็น เป็นญาติได้ เป็นคนรักคู่ครองได้ หรือว่าเป็นคนเฒ่าคนแก่ คนในบ้าน คุณพ่อคุณแม่ เป็นบุตรหลานได้นะคะ เรื่องของความเจ็บป่วยอันนี้ ไม่ใช่แค่ราศีตุลนะ คนรอบข้างด้วย บางทีมีการเจ็บป่วย มีการป่วยแบบกระทันหัน ให้รีบรักษานะ ก่อนที่มันจะเป็นเรื้อรังหรือว่าเป็นเป็นหายหาย ทำให้หมดโอกาส หมดโอกาสในการรักษาให้มันจบอะ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นโรคประจำตัวไป ให้ระมัดระวังดูแลรักษาร่างกายให้ดี ก่อนที่มันจะอยู่กับตัวเราไปตลอดชีวิต อะไรที่แก้ได้ให้รีบแก้ในเรื่องของความเจ็บป่วย จะทำให้อายุยืน จะทำให้ใช้ชีวิตแบบไม่ต้องมีโรคประจำตัว นะ สำหรับราศีตุล การไม่เจ็บไข้ได้ป่วยในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ การทำงานของเรามันก็จะราบรื่นไปได้ดีด้วย ไม่เจ็บป่วยดีที่สุด เจอแล้วพบแล้วหากพบว่ามีโรคอะไรภายในตัวให้รีบรักษาด่วนเลยนะ ของชาวราศีตุลหรือว่าคนรอบข้างของชาวราศีตุลค่ะ นี่คือดวงของราศีตุล ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอบพระคุณทุกซับทุกเม้นทุกไลค์ค่ะ ขอให้ ราบรื่นชีวิตมีความสุขสบาย มีโชคลาภมาไม่ขาดสาย พบกันใหม่คลิปหน้า ขอปิดด้วยทิเบตันโบนะคะ ชามทิเบต ส่งพลังงานดีๆให้ ขอบพระคุณมากสำหรับทุกๆท่านที่ติดตาม สวัสดีค่ะ